เป็นวิดีโอนะ ส่งให้อาจารย์
อืม
ไม้สวยๆหน่อย ดอกไม้ให้เห็นด้วยเออ
อืม อืม เอามา อวดขนมปังสวยกันเร็ว
ทานแล้วแหละค่ะคุณจอย
ทานแล้ว
น้องแอนเขาทานแล้ว
อืม อร่อยไหม น้องแอนอร่อยไหมลูก <chuckles>
อร่อยค่ะน้องแอน
ลองจับให้ดูซิ
คุณจอยเห็น
เห็น เห็น เห็นค่ะ ลองกด ๆ ให้ครูดูหน่อยสิ
ค่ะกดกดเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ อา ผ่านค่ะ นุ่มค่ะ แล้วลอง
ค่ะทานแล้วค่ะ
<chuckles> ดีใจ ดีใจไหมคะว่าทำขนมปังนุ่มเป็นแล้ว
ดีใจ
<chuckles> นี่ทำครั้งแรกในชีวิตได้ขนาดนี้คือเก่งมาก
ค่ะเนี่ยโอ้ยคุณคุณคุณป้าจะหกสิบแล้วทำเก่ง
<chuckles> ลองฉีกเนื้อให้ครูดูหน่อยค่ะ ให้น้องแอนช่วยถือกล้องนิดหนึ่งนะคะ
อ่ะน้องแอนถือกล้อง
อืม
ถือ เป็นใยค่ะ
นุ่ม
อร่อยค่ะคุณจอยเป็นใยดี
ไม่แข็งใช้ได้นะคะอันนั้นสุกแล้วเหรอคะ
ค่ะ
อีกอันในเตาสุกหรือยัง?
นวลนวลเดี๋ยวให้คุณจอย
ค่ะ เดี๋ยวดูที่ เดี๋ยวดูที่ก้นนะ เพราะอันนี้เราจะทำเป็น Little C เราจะออกสีขาว ๆ หน่อย ออกสีนวล ๆ อันเนี้ยค่ะพอแล้ว พอแล้วนะคะ แบบนี้คือสวยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็
ที่
ดูที่ก้นมันค่ะ โอ้ พอเลยค่ะ เนี่ยแหละพอแล้วค่ะ <chuckles> ไฟข้างล่างมันแรงนะ
ค่ะ
ทีนี้ต้องไปซื้อตัวเทอร์โมมิเตอร์มาวัดไฟไว้นะคะ เพราะว่าเตาค่อนข้างจะ ไม่ ไม่น่าจะ เอ่อ อุณหภูมิในเตากับหน้าเตาไม่ตรงกันแน่นอนนะคะ
ค่ะ ทาเนยได้เลยนะ
ทาเนยได้เลยค่ะ
เราวางไม่ดีเอง
ถ้าวางแยกกันมันจะแยกก้อนใครก้อนมันเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ครั้งแรกเราก็เรียนรู้ละ
<chuckles> รอบต่อไปจะเป๊ะจะปัง เดี๋ยวรอส่งการบ้านรอบที่ สอง จะสวยกว่านี้อีกมากเลยนะคะ โอ้ มีความสุขสิ ทำสำเร็จในครั้งแรก
ดูหัวเราะซะก่อน
<chuckles> ไม่ต้อง ไม่ต้องรอ ร เอ่อ ไม่ต้องรอลุ้นว่าจะพังหรือไม่พัง ถ้า ถ้าเรียนแล้วมีครูอยู่ด้วยยังไงก็ไม่พังนะคะ
ไม่ฟังละใช่ไหมทีนี้ไม่ฟังแน่นอนครั้งแรกไม่ฟังแล้วต่อไปก็ต้องไม่ฟัง
<chuckles> ใช่ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำขนมปังแบบขึ้นทางด่วนไปเลย ซื้อของมา ซื้ออุปกรณ์มาแล้วเรียนเลย จะได้ไม่ต้องทิ้งของ
โอ้ยสี สวย
<chuckles> แบบนี้เลย สีแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำไส้บีบใส่ไส้ แล้วก็เอาน้ำตาลไอซิ่งโรยด้านบน ก็เป็นเหมือนเปา Little C แล้ว
ครูจอยคะไอซิ่งที่เราใช้ต้องเป็นไอซิ่งแบบไหนอะคะแบบแบบใส่ขนมหรือว่าเป็นเนื้อโดนัทอะไรอย่างนี้คะ
เอ่อ มันจะมีไอซิ่งที่เอามาโรยข้างบนโดนัตก็ใช้ได้นะคะ
จะจะมีแบบแบบโดนัทกับเป็นแบบที่ใส่ในขนมอะค่ะ
อืม เอาในขนมก็ได้ค่ะ
ค่ะของลิง
มันจะละเอียดกว่ากันมันจะละเอียดกว่ากันมาก
โอ้สีเขาเริ่ม
มันคล้าย ๆ ผงแป้ง
ค่ะ
ขนมปังเนี่ยที่อบสุกแล้วที่มันฟูนุ่มเนี่ย เวลาเราจับยกขึ้นมามันจะรู้สึกเบา ๆ มันจะไม่หนักไม่ตัน
ค่ะใช่เลย
แต่ถ้าจับขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้วปุ๊บ มันหนัก มันตัน แล้วก็แน่น ๆ อันนั้นก็คือพักแป้งก็ยังไม่ได้ อบก็คือรีบอบนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อันเนี้ยขนมปังแพน่ะ เอาไปทำเป็นขนมปังเนยสดได้เลยนะคะ
ค่ะ
สีสวยมาก ทีนี้รู้ รู้เวลาแล้วนะคะ
สีสวย ค่ะ
ครูคิดว่าไฟ
รู้เวลา
ไฟล่างให้ปรับลงอีกนิดหนึ่งนะคะ จะได้สีด้านล่างจะได้สวยกว่านี้อีกนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ เก่งมากเลย ผ่านวันนี้ให้ ให้คะแนน เก้าสิบเก้า คะแนนเลย ขาดไป
อุ้ยขอบคุณอย่าอวยนะ
ขาดไป ขาดไป หนึ่ง คะแนน เพราะว่าไฟล่างเรายังไม่รู้ไฟเตาเนาะ เพิ่งทำกันครั้งแรกนะคะ ก็
ค่ะ
ถ้ารู้ไฟเตาแล้วข้างล่างจะสวยปิ๊งนะคะ แล้วก็อันแรก อะฮะ อันแรกก็อบให้น้อยเวลาลงอีกสัก สี่ สัก สามสี่ นาทีนะคะ ถาดแรกอะค่ะ จะได้สีสวย
ค่ะ
ๆเพราะว่าเตานี้ไฟค่อนข้างจะเรียกว่าแรงก็แรงนะคะ
ค่ะ
<chuckles>
อ๋อ
เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมาก <chuckles>
หายใจหายคอ
ไหนอะดอกกุหลาบที่เอามาให้ครูเอามาวางใกล้ ๆ ขนมปังหน่อยสิ อืม <chuckles>
นี่ไงคะโอ้ยคุณครู
เห็นไหมสวย
คุณครู
แล้วเดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอส่งการบ้านในกลุ่มแล้วกันนะคะ เอาดอกไม้สวย
ค่ะ
ๆ เนี่ยวางด้วย <chuckles> ดอกไม้ไหว้ครูเหรอ น่ารักอะ
ค่ะดอกไม้ไหว้ครู
น่ารักอะ เซอร์ไพรส์มากเลย มาเปิดกล้องมาเจอดอกไม้ โอ้ ปลื้ม
ดอกไม้ไหว้ครูนะ เอาจริงๆ
เออ จะบอกว่าตอนวาเลนไทน์ครูไม่ได้ดอกกุหลาบนะ ครูได้จากนักเรียนของครูนะ อา ปลื้มใจ <chuckles>
เออ
น่ารักมากเลย <chuckles>
แล้วแล้วแล้วมีคนไหว้ครูหรือเปล่าอะคะแบบดอกไม้อะ
เอ๊ยไม่มี ไม่มี
จริงเหรอ
<chuckles> แบบว่า
เราเราเราคนไทยโบราณโบราณเนาะเราเรียนอะไรไม่ว่าทุกอย่างอะต้องมีครู
มี มีความสุขมาก แล้วก็พอไหว้ครูปุ๊บ สวยปังเลย ทำครั้งแรกก็เป๊ะเลย <chuckles>
นี่ไง โอ้ย
อืม
เนี่ยคุณครูอย่าลืมโพสต์นะดอกไม้ไหว้ครูเนี่ย
ไม่ลืม ตอนเนี้ยครูไลฟ์ให้ดู ให้เพื่อนดูแล้ว เพื่อนเห็นกันหมดแล้ว ว่า มีดอกไม้ไหว้ครู <chuckles> น่ารักเชียว
ดอกไม้ไหว้ครู
สวยด้วย